สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ ที่เรามาเที่ยวที่ประเทศลาวนะครับ นี่พี่เป้
อ่า
พร้อมไหมกับเส้นทางข้างหน้า
อ๋อ ตึงๆอยู่นิดนึง
ตึงๆ
ต้องมาย้ำอ่ะ
เมื่อวานเขาบอกว่า 15 นาที วันนี้เขาบอกอีก 30 นาที
คูณสอง
<laughs>
ลุงโกหก
โอเค เดี๋ยวพาไปชมครับ เส้นทางสู่หนามไซ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 23 องศา อยากจะบ้าทุกท่าน 23 องศา คือมันดีกว่าตอนเมื่อวานเนาะอากาศอะ ผมว่าวังเวียงอะเหมาะกับการเนี่ยเที่ยวตอนเช้า ตอนเช้านี่โอเคเลย โอ้แต่หนาวอ่ะ23อ่ะ น้ำตาจะไหล 6:55แต่ก็ยังเบากว่าเมื่อวานเนาะ นี่ ขึ้นนี่
โอ้ย ตรงข้างล่างทางขึ้นไปแล้ว รถกระป๋อนับ10 คันนะ เขาขึ้นกันไปแล้ว
โอ้โหดู รถ บนเขา
หนาสิทธิ์แล้วอ่ะ
จะไปยิงอยู่ตรงไหน
มันหนาว
หนาวจริง
หนาวกว่าเมื่อวานผิดกัน
คนละเรื่องเลยอ่ะ
นั่งหลังเลยนะ ปากสิทธิ์แล้ว
ปากถอดสีไปแล้วครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 20 11 12
เราขึ้นไปไปอยู่ยังไงวะ เออ เราดูรถมอไซค์ดิ
ปังไม่ไหวอ่ะ
ขึ้นไปอยู่ไงก่อน
ยังเยอะ
เดี๋ยวก็รู้
พี่ครับ ขึ้นทางไหนครับ
เสื้อขาตัวยางมาทางนี้
อ๋อขึ้นทางนี้ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณ30 นาที
30 นาที
ยุคเรือเนี่ย
ไป เมื่อกี้ค่าขึ้นกี่ปี
20,000
20,000 ต่อคน
ใช่ มาเดี๋ยวแม่ถือให้
ไป
ป้าถือแค่กล้องเอามา
ชมเส้นทางกัน นี่อะไรเนี่ยมาลวดแล้ว พี่บีอ่านออกไหม
ไหนว่าตรงนี้เหรอ
มารวดแล้วหรืออะไรใจบ่ท้าเหรออย่าลงลอง
มาฮอดแล้ว
ใจ
บ่ท้าเหรอ
บ่
ใจไม่ ใจบอกกล้า อย่าลอง
อ๋อ เป็นไงคำเตือน <laughs> มันเป็นคำเตือนนะเนี่ย <laughs> โคตรเท่เลยอ่ะ
เอาไงอ้วนเอาไง
เฮ้ยจักรยานคันนี้สามารถปั่นขึ้นไปข้างบนได้อะ
<laughs> แกจะปั่นปะล่ะเอาดิ
เดิน
<laughs> ต่อให้ก่อนเลย เดี๋ยวต่อให้ก่อนเลย
ชั่วโมงนึงก็2 ชั่วโมง
<laughs> จะมากกว่า 2 ชั่วโมงเลยดิ
2 ชั่วโมงไปไหน อยู่แถวๆนี้ล่ะ อุ้มจักรยานขึ้นนะ
<laughs> ยกขึ้นไปถ่ายแล้ว
เออ
โอ้ยเส้นทางเขาเป็นแบบเนี้ย
เขาหลอกอันนี้คือดีแค่นี้แหละ
ดูลูดจะไม่เรา
<laughs> มีประสบการณ์เมื่อวานแล้วใช่ไหม
15 นาทีลงเขาว่า เกือบครึ่งชั่วโมงเลยกู
เฮ้ยมันต้องพัฒนา โอ้ยเข่า
เออเห่าจริง
แม่ง
เป็นไงพ่อ
โอ้นี่ไงเขามีจุดพักซึ่งพวกเราจะไม่พัก อันนี้สำหรับคนแก่
เอาเป้งด้วยมาแต่เช้าข้าวไม่กิน
เฮ้ย ถูกแล้ว มาเวลาอื่นผมว่าไม่มีที่ยืน แค่นี้ก็จะไม่มีที่ยืนแล้วมั้งอ่ะ
ใช่
เออ
เราว่าเราเช้าแล้วเขาเช้ากว่า
เอาแล้วไง อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางธรรมชาติแล้วนะครับ มีปีนเล็กน้อย ดูหลุมดีๆนะมิก โอเคเหยียบได้ไป
ได้กินแล้ว
โอ้ย พี่บีสบาย
ฮะ หอมแล้ว
นั่นแน่มีลื่นไปหนึ่งดอก เออ ฮึบ
อ้าวผมไม่ได้เอากระเป๋ามาด้วยเหรอ
เมื่อวานก็เอามา
ว่าไงพี่อ้วน
เข้าได้ปะเนี่ยช่องแคบเนี่ย
นี่ขึ้นข้างบนนี้
ฮะ
เหยียบขึ้นข้างบนนี้ง่ายกว่าอีก
เหรอ
อ๋อเขาผอม
ไม่ไกลช่วยยกขา
เนี่ยแล้วไง โอ้โห ท่าโคตรทุเรศ
<laughs>
ทุลักทุเล
โอ้โห นี่ คือลาวนี่เขาตัดขึ้นจริงๆนะ ตัดขึ้นเลยอ่ะ
อย่าหาขึ้นตอนฝนตกนะ
ใช่ฝนตกก็จะลื่นๆหน่อย
ลื่น
ทำบันไดไว้ทำไมถ้าจะสูงขนาดนี้
<laughs>
ชิบหายก้าวขาก็สั้น ก้าวก็ไม่ถึง
เออ บันไดเขาห่างจริงเนาะ
ดูสิ
<laughs> ดูมันดิ
โอ้ ครึ่งแข้งอ่ะ ขาก้าวไม่ถึง แข้งบนไม่ใช่แข้งล่าง
ไม่มันประหยัดไง คือแบบเขาประหยัดที่แบบจะไม่ต้องทำเยอะๆไง โห นี่ เขามีที่แปะสติกเกอร์ด้วยนะครับ เออ
นะ
น่ะข้างหน้า
เหนื่อย
ซึ่งพวกเรา ไม่แปะพี่เป้แปะเปล่า
ไม่ได้เอาขึ้นมา
<laughs> ลงไปเปล่า
ขึ้นมาใหม่
ลงไปเอามาติ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแปะอันนี้ได้
แปะอะไร
แปะออนไลน์
แปะออนไลน์ นี่ เหล่าพี่ๆนักเดินทางนะครับ ที่เขามาแปะกันไว้
เฮ้ย
ต้องบอกเลยว่ามันก็ชันอยู่นะ
แต่เขาแบบ
แต่เขาทำเป็นหินแล้วมันเดินง่ายไปหมดเลย มันเป็นความชันที่เดินง่ายอ่ะ
มันมีอะไรให้แบบให้เหยียบ
ให้เหยียบให้จับ ถือว่าทำดีครับ 20,000 กีบก็ไม่เท่าไหร่นะ เพราะเราได้เรทมา630ตอนที่เราแลกเงินกีบฝั่งเวียงจันทร์อ่ะ630ก็ถือว่า ไม่แพง แต่มันต้องชิงกับคนหน่อย เพราะถ้าคนเยอะแล้วแบบเราอะจะได้รูปที่มันไม่สวย มันเป็นป่าตลาดไปแล้วอะ
ใช่
<laughs> อย่างผมจะเรียกว่ามันคือป่าตลาด ที่แบบใครก็เข้าถึงได้เหมือนตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะอยู่แค่ตรงนี้
ออกซ้าย
ดูวิวหน่อยไม่ได้ไง
ดูยังไงอะนะ เห็นอะไรเลยนะวิว
เขา
เฮ้ เหมือนเจียวจ้าวอยู่ข้างบนนู่น
ป้าถ่ายจากอินเดียแท้
เมื่อกี้เจอ เขาน่าจะมีอายุแหละเขาบอกหัวใจเขาเต้นเร็วเกินไป
ๆแล้วก็รีบลงเลยอ่ะ
เขาก็ถอยเมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้แล้วอะทุกคน อีกอึดใจเดียวเองอะ
เขามาคนเดียวได้มั้ง
มาคนเดียวน่าจะมากับพวกทัวร์ เฮ้ โอ้ย คนมันเยอะ อ๋อเจอจุดพักเมื่อกี้ปุ๊บก็ต้องมาเจอทางชันต่อ แต่สำหรับผมมองว่ามันยังเดินง่ายอยู่
ใช่มันยังไม่ต้องสี่มือสี่เท้าอ่ะ
ใช่
มันมีหินด้วยไง
เอาเป็นว่าใครไป ภูกระดึง
ได้ประมาณนี้ได้
<laughs> อันนี้ก็อาจจะเป็นเด็กน้อยไปเลย มันเลยกลายเป็นป่าตลาดของวังเวียงไง คนแม่งแห่แบบถล่มทลายข้างบนน่ะ ถ้าแบบคุณมีประสบการณ์เดินป่าที่ไทยแล้วมาที่นี่สบาย ยังไงก็สบาย แต่ถ้าเป็นสายห้างก็จะเหมือนพวกพี่เป้ตอนนี้พวกพี่เป้อยู่ข้างล่าง <laughs> ยังตามมาไม่ทัน อันนี้เขาเป็นสายเดินห้าง หารูทไปดีๆจับท่อนไม้ไปก็ได้มิก
จักรยานก่อน ท่อนไม้ไม่น่าจับเลย
ไป
ต้นไม้นั้นใช่ไหม
เอาขวา แล้วก็ไปหลบให้เขาในซอกต้นไม้
ระวังลื่นนะคะ
นี่ยอดก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ อึ๊บ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ดูข้างหลังดิ
ไหน เหยียบดีๆก่อน โอ้ เดี๋ยว
ถึงแล้วใช่ไหม
เนี่ยโอ้ยแองมอก แองมอก go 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 ไปทางซ้ายก่อนไปชมวิวก่อนทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นแองหมอกแล้ว แต่เมื่อกี้มันเตี้ยมันน่าจะมองไม่เห็น เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยโอ้ทุกคนในที่สุด เราก็ happy ที่วังเวียงสักที
เขารอคิวอยู่หรือเปล่า
นี่ นี่ไง อยู่ตรงเนี้ย แค่ตรงเนี้ย เนี่ย โอ้
เอามอเตอร์ไซค์คือ
ว้าวเนาะ บรรยากาศมันดี คือถ้าขึ้นตอนบ่ายอะร้องไห้อะ
ไปตรงก่อนไหม
เอ้ย ตรงนี้สวย
ถ้าตอนบ่ายคือร้องไห้เลย
เออ เท่ดีเฮ้ย เราถ่ายกันแค่นี้ ก็สุดคุ้ม
หาทางลงก่อน
จ้ะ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 ไม่เป็นไรจ้ะคือเราต้อง
นี่ครับเราก็ต้องรอคิวกันไปดูบรรยากาศ โอ้สุดยอด ว้าวครับ แต่ดูคน คนเยอะมาก
ถ่ายข้างนู้นแต่ว่าจริงๆข้างเนี้ยสวยกว่า
ข้างนู้นก็มีเหรอ อ๋อข้างนู้นก็มี
ไง สวยอยู่เนาะ ต้องขึ้นเวลานี้แหละ แต่มันย้อนแสงหน่อย
ใช่ ไม่ไหนอ่ะ
<laughs> พระอาทิตย์ขึ้นข้างหน้าเราเลยอะ
ต้องขึ้นแบบ ช้ากว่านี้นิดนึงอ่ะสวย
แต่มันก็จะร้อนหน่อย
อืม
10 โมงเที่ยงอะไรเงี้ยแต่ถ้าบ่ายอะว้าวแต่ก็จะอดเห็นไอหมอกอย่างงี้
ใช่
ก็ต้องเลือกนะเนาะ ตอนเย็นอะโอเคนะพูดถึงอะเพราะว่า
ค่ะ
พระอาทิตย์อยู่ข้างหลังแล้วสาดแสงมา
อยู่ฝั่งโน้น ใช่ถ่ายรูปสวยอยู่
ตอนเย็น นี่บรรยากาศข้างบน
เรามาแต่เช้าแต่กว่าจะได้คิวมาถ่าย
นี่นะครับมันต้องต่อคิว
ใช่มันต้องต่อคิว
ต้องต่อคิว แต่คือช่วงเวลาเนี้ยตอนเช้ายังรอไหว
เออมันยังไม่ร้อน
เขาอยู่ข้างล่างไอ้รถมอไซค์อ่ะ นี่ไงยกธงกันอยู่ข้างล่าง แต่ทางเนี้ยสวยผมชอบเขาทางนี้
มันเห็นแบบ
สุดหูสุดตาดี โอเคเดี๋ยวไปต่อคิวดีกว่าได้ถ่ายรูป
เห็นไหม
ตอนนี้นะครับคือ เราต้องสอนกันถ่ายรูปแล้วนะครับ ไหนลองดูดิพี่เป้ลอง
ระวังมือสั่นนะ
ไหน เห็นไหมมันฟุ้ง ประมาณนี้ก็ได้ โอเค ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยเอาอย่างเงี้ย โอเค
เช็ดเคเอาเรื่อง
ได้ว่ะเฮ้ยใช้งานได้แล้วเว้ยตอนนี้นะครับเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยผาหนามไซ
ใช่
ใส่
วังเวียงวังเวียงนี่ดูบรรยากาศก็แค่นี่แหละคันนี้แหละคือขี่จากไทยมามันยังไม่สะใจนะครับไม่ต้องมานั่งตรงเนี้ย <laughs> จากไทยมันธรรมดาไปนะครับ
เหลืออีกหนึ่งคันนะ
มีคันหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น
มีอีกเหรอ โอเคเดี๋ยวพาไปชมเดี๋ยวพาไปชมนี่ข้างบนเขาบอกมีคัน ไป มาแล้ว
มาแล้ว เกี่ยวหินนะ
นี่นะครับบรรยากาศ มันก็จะมีความ adventure หน่อยๆซ้อมไว้เดี๋ยวพาไปภูผาม่าน
อ่าฮะ เอ้
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ย
feel นี้แต่ว่าโหดร้ายกว่านี้
เออเดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อน
ซ้อมไว้ ไปพี่เป้ขอเดินหน่อย
พี่เอาตัวแทนขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้ นี่นะครับบรรยากาศอีกฟากหนึ่งซึ่งเขาบอกว่ามันมีอีกคันนะทุกคน ดูไปดูไปดู นี่เขาเขียนว่าอะไร ผางามอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว้าวมากแล้วก็งามจริงๆยอมรับเลย นะ ดูอีกคันหนึ่ง ขอทางนิดนึง ดูทางนี้ ทางนี้ก็จะแบบอยู่ในร่มเหรอ
ใช่
นะ อ๋อทางลงไปแบบนี้อันนี้เป็นรถอะไร
เหมือนกัน
อ๋อส่วนใหญ่เขาถ่ายทางนี้
ใช่
เขาถ่ายผิดฝั่ง
ใช่
<laughs> ก็เอ๊ะทำไมตรงนั้นคนน้อยคนอยู่ตรงนี้เยอะจัง
เขาถ่ายทางนี้
นี่ครับปกติเขาถ่ายทางนี้ โอเค นู่นเมื่อวานเราปีนลูกนู้น
นู้น
ดูข้างหน้าเรา อ๋อถ่ายมาถนนก็จะเห็นเขาลูกนี้ไงเมื่อวานเนี้ย
ใช่
ไม่เป็นไรเราออฟมันจะได้มีเวลา
นี่ครับก็เราตัดสินใจ ไปแล้วครับไม่รอแล้วครับ
เราได้
ได้ตรงนั้น
feel ฝั่งนู้นยิงมาฝั่งนี้แล้ว
เหมือนกัน ให้คนอื่นเข้าไปดีกว่า
อยากถ่ายฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นบ้างไหม
ไม่
ไม่แล้ว
ถ่ายไปแล้ว
ไปเที่ยวที่อื่นต่อดีกว่าครับ
แต่ทำไมเมื่อวานมันเหนื่อยกว่าฝั่งวันนี้วะ มันเตี้ยกว่านั้นอะ
<laughs>
ใช่
เมื่อวานหินเยอะมั้งใช่ไหม
ก็ประมาณนี้ครับก็ส่วนใหญ่คนจะรอฝั่งนี้นะแต่ผมว่าฝั่งนู้นก็
ก็ว้าวเหมือนกัน
ว้าวว้าวเหมือนกัน
เออ
อันนี้ฝั่งนู้นมันจะแบบมีความ adventure มันจะแบบลงไปยากกว่า
เอออ๋อฝั่งนี้ยังง่าย
อันนี้แบบ ลงง่ายกว่าแล้วก็ มีโซ่อะไรก็คือฝั่งนี้แหละไฮไลท์จริงๆก็อยู่ฝั่งนี้แหละคนเลยแบบมาต่อฝั่งนี้เยอะนะครับ แต่เราว่า นั่นแหละเหมือนกัน
อืม
ไปเที่ยวต่อนี่ครับผาหนามไซ